โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เดิมชื่อ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นโรงเรียนสหศึกษาแห่งแรกในประเทศไทย เกิดขึ้นตามแผนการศึกษาแห่งชาติปีพุทธศักราช 2479 เพื่อเตรียมนักเรียนสายสามัญที่ประสงค์จะเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สภาจุฬาลงกรณ์ได้ลงมติให้จัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2480 โดยแต่งตั้งให้ พณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล เป็นผู้อำนวยการคนแรก และโรงเรียนเปิดเรียนวันแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้โอนย้ายไปสังกัดกรมวิสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ทำให้นักเรียนที่จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ต้องสอบคัดเลือกเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เช่นเดียวกับนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ อีกทั้งยังตัดชื่อโรงเรียนคำว่า แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออก คงเหลือแต่คำว่า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แต่ยังคงใช้พระเกี้ยวและสีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน พระเกี้ยวคือศิราภรณ์อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงถือว่าเป็นสิ่งสูงค่ายิ่ง ชาวเตรียมอุดมศึกษาทุกคนจึงเทิดทูนไว้ด้วยความภาคภูมิใจยิ่ง และได้อัญเชิญเป็นเข็มพระเกี้ยวทอง เพื่อประดับไว้บนอกเสื้อด้านขวาของนักเรียนชาย และเข็มพระเกี้ยวเงิน ประดับไว้บนอกเสื้อด้านซ้ายของนักเรียนหญิง ซึ่งโรงเรียนจะจัดพิธีประดับพระเกี้ยวแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่ประพฤติตนเหมาะสมแก่การเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ในวันพฤหัสบดีปักแรกของเดือนมิถุนายนของทุกปี เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม คติธรรมประจำโรงเรียนคือ นิมิตตัง สาธุ รูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สิ่งสักการะของโรงเรียนคือ รูปปั้นพระท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล พระปริวัติเทพ และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตั้งอยู่บนเนื้อที่ 80 ไร่ ด้านหน้าติดถนนพญาไท ด้านหลังติดถนนอังรีดูนัง มีอาคารเรียน 9 อาคารได้แก่ ตึก 1 ตึก 2 ตึก 3 ตึก 8 ตึก 9 ตึกศิลปะ ตึกคุณหญิงหรั่งกันตารัตน์ ตึก 55 ปี ตึก 60 ปี และอาคารอื่นๆ ได้แก่ อาคารหอประชุมใหญ่ โรงพละศึกษา อาคารนันทนาการ ตึกปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ หอสมุดกลาง ตึก 50 ปี และอาคารประชาสัมพันธ์ และมีสนามกีฬาเช่น สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล สนามเทนนิส ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มีผู้อำนวยการ 11 ท่านดังนี้ พณท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ท่านอาจารย์สนั่นสุมิตร ท่านอาจารย์สงวนเล็กสกุล คุณหญิงบุญเลื่อนเครือตราชู คุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ คุณหญิงพันชื่นรื่นสิริ คุณหญิงพันนีกาญจนวสิทธิ์ ท่านอาจารย์สมพงษ์ธรรมอุปกรณ์ ท่านอาจารย์อัศวิน วันวินเวศ ท่านอาจารย์พันนีเพ่งเนตร และท่านอาจารย์พิศวาส ยุติธรรมดำรง ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นโรงเรียนสหศึกษาที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งสายวิทยาศาสตร์ และสายภาษา โดยยังคงสืบสานปณิธานของพระท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ที่ได้กล่าวไว้ว่า โรงเรียนของเรามีประวัติงดงามมานานแล้ว และหวังว่าประวัตินี้จะตกทอดมาถึงพวกเธอ และเธอจะรับไว้มิให้เสื่อมเสีย และท่านอาจารย์พิศวาส ยุติธรรมดำรง ได้กล่าวแนวทางการพัฒนาโรงเรียนไว้ดังนี้
ดิฉันมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ให้นักเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นยอดด้านวิชาการ เป็นเยี่ยมด้านกิจกรรม และเป็นเลิศด้านคุณธรรม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศ ที่สร้างนักเรียนให้ก้าวล้ำสู่สากลโลก และสร้างบุคคลที่นำชาติให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศ จะสืบสานประเพณีและวิถีเตรียมให้ยั่งยืน จะรักษาเกียรติภูมิที่ครูและนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกรุ่นได้สั่งสมไว้ให้ยืนยง จะเสริมสร้างเตรียมอุดมศึกษาให้ก้าวไปพร้อมกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง จะสร้างสรรค์ความสุข สะดวก สบาย ทันสมัย ให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มีความพร้อมทุกด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เพื่อเอื้อให้นักเรียนเตรียมมีพลังความคิด เพิ่มพูนความรู้ ก้าวทันสังคมโลกที่แปรเปลี่ยนไปทุกนาที และจำเป็นต้องพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้บรรยากาศของโรงเรียนสดใส สวยงาม มีชีวิตชีวา เพื่อให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นสถาบันที่สมบูรณ์พร้อม เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง เพื่อให้นักเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนได้จัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาตามศักยภาพของตนเองค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา บริหารงานโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นที่ปรึกษา และมีสมาคมผู้ปกครองและครูเตรียมอุดมศึกษา สมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเตรียมอุดมศึกษา มูลนิธินักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา เป็นผู้สนับสนุน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แบ่งโครงสร้างบริหารออกเป็น 5 กลุ่มบริหาร 1 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ ดูแลการรับนักเรียน การจัดหลักสูตรให้ทันสมัย โดยบูรณาการเนื้อหาวิชา ส่งเสริมการทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดแหล่งความรู้ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ สนับสนุนการวิจัย การแนะแนว จัดระบบทะเบียนและวัดผลที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งพัฒนาบุคลากร โดยการนิเทศ อบรม สัมมนาศึกษาต่อ และการดูงานทัศนศึกษาทั้งภายในและภายนอกประเทศ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ดูแลงานด้านปกครอง และคุณลักษณะของผู้เรียน โดยมีครูหัวหน้าตึกเป็นคณะกรรมการบริหารกิจการนักเรียน และมีครูที่ปรึกษาคอยดูแลอบรมให้คำปรึกษาแก่นักเรียนอย่างใกล้ชิด จัดให้มีคณะกรรมการนักเรียน คณะกรรมการตึก คณะกรรมการห้องเรียน และจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเสียสละ มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำ และเป็นผู้ตามที่ดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตสำนึกในระบอบประชาธิปไตย กลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคลากร ดูแลงานด้านระบบการเงิน การเบิกจ่าย บัญชี พัสดุ บริหารสินทรัพย์ การควบคุมภายในให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ให้บริการด้านสารบัญ ธุรการ ยานพาหนะให้มีความคล่องตัว และดูแลด้านสวัสดิการและกิจการสหกรณ์ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดูแลด้านอาคาร สถานที่ สิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ ให้สะอาดสวยงาม เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ บริการสื่อ ใช้สื่อทัศนูปกรณ์ และดูแลงานประชาสัมพันธ์โดยการออกจดหมายข่าว และวารสาร ดูแลด้านอนามัยและโภชนาการ โดยจัดการตรวจสุขภาพบุคลากรและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ดูแลคุณภาพและความสะอาดของอาหาร นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกด้านจราจรภายในโรงเรียน และดูแลงานด้านรักษาความปลอดภัยอีกด้วย กลุ่มบริหารงานแผนงานและสารสนเทศ ดูแลนโยบายโดยการวิจัย สำรวจความพึงพอใจต่อการพัฒนาโรงเรียนของผู้เกี่ยวข้อง และสำรวจสภาพปัจจุบัน เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล นำมากำหนดแผนงาน กำหนดกลยุทธ์ กำหนดโครงการ กิจกรรม มีการดำเนินงานตามแผนงาน โดยมีการกำกับติดตาม ประเมินผล สรุปผลในรูปแบบรายงานประจำปี เพื่อเผยแพร่ต่อผู้เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล และให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่ผู้สนใจ กลุ่มงานพัฒนาและประกันคุณภาพ มีหน้าที่ประสานงานกับทุกหน่วยงาน มีการตรวจสอบภายในอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก ผลจากความร่วมมือของทุกฝ่ายทำให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ได้รับมาตรฐาน ISO 9002 จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย TISTR เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 ผ่านการประเมินคุณภาพจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในระดับดี ทุกมาตรฐานเมื่อวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ 2547 ผ่านการประเมินคุณภาพจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน เมื่อวันที่ 26 ถึง 27 ธันวาคม 2548 ในแต่ละปี นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สามารถเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย ได้จำนวนเป็นอันดับหนึ่งทุกปี และสอบได้คะแนนสูงสุดในหลายคณะ ส่วนการแข่งขันด้านวิชาการ และกิจกรรมของสถาบันต่างๆ นักเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้รับรางวัลมากมายเสมอมา นอกจากนี้ นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ยังสามารถสอบชิงทุนต่างๆ ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ รวมทั้งการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ และการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ ปัจจุบันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษายังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ยืนหยัดมั่นคง ประดุจต้นสักทองที่ยังรากลึก ชูลำต้น กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกผล ไปทั่วทุกหนแห่ง ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีมาตรฐานระดับสากล และยังคงทำหน้าที่สร้างทรัพยากรบุคคล ที่เป็นคนดีมีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป